สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Isuzu นะฮะ เป็น Isuzu Gold Series นะครับโฉม Platinum ไฟข้าวหลามตัดนะครับ อัปเกรดเลนส์ใหม่นะครับ เป็น Bi-LED Projector Lens นะครับ นี่ฮะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย เลนส์ขนาด สาม นิ้วนะฮะ ลงในตำแหน่งเดิมนะฮะ อัปเกรดแล้วสว่างกว่า ยี่สิบ เท่านะฮะ รับประกันด้วยเครื่องตั้งไฟมาตรฐานกรมการขนส่งทางบกนะฮะ เดี๋ยวให้ช่างเปิดฮะ เลนส์เป็นแสงสีขาวสีเดียวนะฮะ ตัดปัญหานะครับ แสง สองแสงนะครับ รุ่น สอง แสงจะมีปัญหาเยอะนะฮะ ตัดปัญหาไปเลยนะฮะ ใช้แสงสีเดียวแบบนี้ฮะ เป็นแสงสีขาว หกพัน Kelvin Color ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ เช็คจากเครื่องวัดแล้วนะฮะ ทะลุ สองร้อย นะฮะ เครื่องล็อกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะ นี่ฮะ เลนส์ใหญ่ๆแบบนี้ฮะ คมชัด รับประกันยาวนานถึง สอง ปีเต็มนะฮะ เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED ฮะ ไม่ร้อน แตกต่างจากโปรเจคเตอร์รุ่นเก่านะฮะ ซึ่งรุ่นเก่านี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบมี ballast นะครับ มีชุดคุมนะครับ มีอุปกรณ์ส่วนควบหลายส่วน ตัวนี้ แอล อี ดี นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เปิดแล้วติดเลยนะฮะ ไม่ต้องรอชาร์จให้ ballast เต็มนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ ปิดฮะ เปิดปุ๊บติดเลยทันทีนะฮะ เห็นไหมฮะ ติดเลยนะฮะ ดูเส้นนะฮะ เส้น cut off ตรงดิ่งเลยนะครับ อ่า โอเคฮะ เดี๋ยวช่างประกอบ ตอนนี้เราทำการ test นะครับ ว่าความสูงนะครับของเลนส์ถูกต้องไหม ความสว่างได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะประกอบกลับนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ โฉมนี้อยู่ สนใจที่จะอัปเกรดนะครับ inbox มาได้เลยนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ